And I will be, and you know I'll be too. And I'll make three. I'll be your best friend too. Be our friend, our friend forever, our best friend forever and ever. Be our friend, our friend forever, our best friend forever and ever.
คุณคะ ซื้อของครบแล้วใช่ไหม
ผมว่าน่าจะครบแล้วล่ะ
แย่แล้ว แย่แน่ๆเลย คุณคะไปดูหน่อยสิว่า เขาเป็นอะไรมากหรือเปล่าน่ะ
อ๋อได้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 ตกลง คุณครับ คุณอ๋อตายจริง มีคนโดนชนด้วย คุณครับ คุณเป็นอะไรมากหรือเปล่า คุณครับ คุณทำใจดีๆเอาไว้นะ ผมกำลังเรียกรถพยาบาลมาช่วยแล้ว
เออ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 ทำไมฉันรู้สึก ปวดท้องโอ๊ย
ขอร้องทีเถอะนะ ให้ภรรยาลูกและผู้หญิงคนนั้นปลอดภัยก็พอแล้ว
นี่เต้ เป็นอะไรหรือเปล่าฮะ พี่ได้ข่าวนะพี่ก็เลยรีบมา
ผมไม่เป็นอะไรหรอกครับพี่ แต่ว่าบุปผาเธอ
อย่ากังวลเลยนะ พี่เชื่อว่าเธอกับหลานน่าจะต้องปลอดภัยอย่างแน่นอน เด็กปลอดภัยดีทุกอย่างนะคะคุณหมอ ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรมากแล้วล่ะค่ะ
แต่ก็น่าเศร้าจริงๆนะคะ ที่ผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตระหว่างทางมาโรงพยาบาล เราไม่สามารถยื้อชีวิตเธอเอาไว้ได้ <coughs> ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าใครคือญาติของคุณบุปผางั้นเหรอคะ
ผมครับผมเป็นสามีของเธอ เธอเป็นยังไงบ้างครับ
ยินดีด้วยนะคะ ทั้งคุณแม่ทั้งคุณลูกปลอดภัยทั้งคู่เลยค่ะ
จริงเหรอครับ
เฮ้ยโล่งอกไปทีนะคะเนี่ย
ค่ะ แต่คนไข้ผู้หญิงที่มาด้วยกันน่ะ เธอเสียชีวิตแล้วล่ะค่ะ เธอน่ะเสียชีวิตระหว่างทางมาโรงพยาบาล ทางเราไม่สามารถยื้อชีวิตเธอเอาไว้ได้จริงๆนะคะ
อย่าบอกนะว่าผู้หญิงที่น้องช่วยเอาไว้น่ะ งั้นพี่จะช่วยประสานงานกับญาติของเขาให้มารับศพไปทำพิธีกรรมตามศาสนาก็แล้วกันนะ โอ้โอ้โอ้เป็นอะไรไปจ้าจู่ๆก็ร้องขึ้นมา ไม่ร้องนะไม่ร้อง
ไม่ต้องร้องนะจ๊ะ
แปลกจริง จู่ๆก็หยุดร้องไปเอง ทำไม จู่ๆถึงได้ร้องขึ้นมาล่ะ ทั้งๆที่เมื่อกี้ก็เงียบนอนหลับสนิทแท้ๆ เสียงลูก ตายจริง เมื่อกี้ฉันก็แน่ใจว่าหลับสนิทแล้วนะ ทำไมจู่ๆร้องขึ้นมาล่ะ โอ้ ซ่อนกลิ่นลูก ไม่ร้องนะคะเด็กดีเด็กดี เดี๋ยวอีกไม่นานพ่อก็กลับมาแล้วนะลูกนะ เป็นเด็กดีหน่อยนะคะ เป็นอะไรไปนะ จู่ๆก็ร้องขึ้นมา กว่าจะหลับได้เนี่ย ใช้เวลานานมากเลย เป็นอะไรนะซ่อนกลิ่น จริงสิ เรายังทำอาหารไม่เสร็จเลยนี่นา หวังว่าเขาเนี่ยคงจะหลับจริงๆแล้วนะ แปลกแฮะ จู่ๆก็ร้องขึ้นมา เกิดอะไรขึ้นนะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเป็นไงกันบ้างคะสบายดีกันหรือเปล่าเอ่ยโอ้โห เป็นยังไงกันบ้างสำหรับเรื่องใหม่ตอนแรกนะคะ จะบอกว่าเรื่องใหม่เรื่องแรกไม่ใช่นะคะ เรื่องใหม่ตอนแรกเป็นยังไงกันบ้างคะสนุกกันหรือเปล่า ก็ถ้าสนุกนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครที่เข้ามาดูใหม่แล้วชอบนะคะ ก็ฝากกด Subscribe ให้กับเราด้วยนะโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บอ๋อ และถ้าสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่สามารถย้อนกลับไปดูเรื่องเก่าๆได้นะคะ เพราะว่าเรื่องนี้มีเพียงแค่ตอนเดียวเท่านั้นค่ะ <laughs> โอเค เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ